อย่างเงี้ยน้องมันก็รู้มันก็ไม่ได้คิดอะไรกับเราหรอก
ออกก็พูดพวกกันเนาะ
มึงเข้าใจไหมล่ะ มันก็พูดเดียวกัน
หรอ
กูจะไปคิดอะไรอีกอฟโอ้
สมมุติว่ามือสัมผัส
สมมติเป็นมือกูนะนี่อันนี้แบบว่าแหมถ้าไม่มีอะไรกูจับได้กูจับไปแล้วนะแต่ว่าแหมเพื่อนกับเธอ
อ่ะไหนลองซิอ่ะลอง ลองซิ อืม
โอ้โห
โอ๊ยปออ้อมีเสียงกระเสา
ให้มึงลองดูน้องมึงก็แล้วกัน
แต่ว่าพี่ก๊อฟอย่าเอาหน้าอกเลยมันเล็กไป
ฮะ อ่ะ
พี่ว่าข้างหลังดีกว่า
คุณผู้ชมครับผมบอกเลยนะครับว่านี่คือภาพที่คุณต้องจำนะฮะเป็นภาพที่คุณต้องจำเอาไว้
เออ
เพราะว่าเอาง่ายๆแหละณวันที่เราออกอากาศที่คุณดูคลิปนี้
ครับ
ไม่มีแล้วฮะ
นี่คือสั่งมันปิดท้ายแล้ว
ไม่มีแล้วไม่มีแล้วน่ากินมาก
อร่อยมาก
ทะเลเลือด
ก็คือเย็นตาโฟผัดแห้ง
นะฮะ ดูไว้
ครับ
เพราะว่าตอนนี้ทะเลเลือดกำลังทำให้เจ้าของกระอักเลือด เอามาชิมดีกว่า
มา
ชิมดีกว่า
ต้องขออนุญาตเปิดแมสนะเดี๋ยวล้างฉีดน้ำหนึ่งล้างมือด้วย
ครับผมครับผม
หน่อย
ขออนุญาตนะครับ นะครับ โอเค เดี๋ยวเข้าหน้าน้อง
ฉีดน้องฉีดเองฉีดเอง
ไม่เดี๋ยวมันจะเข้าหน้าน้อง
ไม่เอาฉีดเองสิทำไมแล้วฉีดเองเดี๋ยวมันจะโดนน้อง
ป๋อง เดี๋ยวไม่เดี๋ยวไม่ เดี๋ยวมันจะเข้าหน้าน้องหรือเปล่า
ไม่ใช่ไม่เป็นไรเดี๋ยวกูฉีดเอง
โอ้โห อุ้ยคุณผู้ชมผมจะบอกว่าถ้าหากว่าคุณเคยทานเหมือนเย็นตาโฟผัดแห้งใช่ไหมคุณอาจจะเคยที่เจอที่ที่แบบว่าเส้นแบบว่าเขาเรียกอะไรเนี่ยติดพันกัน
ใช่ อ่า
ผมบอกว่าเลยที่นี่โอ้โหไม่เป็นฮะ
เฮ้ย
ไม่เป็นเส้นครับ เป็น
มันรอนานมันรอนาน
ก็รอนะ
ฝากกดไลค์กดแชร์